ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่ง ครูผู้ช่วย ครั้งที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้าพเจ้า นายจีระวัฒน์ บรรเทิงไพบูลย์ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านท่าตะแบก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ อายุ ยี่สิบห้า ปี บรรจุรับราชการวันที่ ห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประวัติการทำงาน ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านท่าตะแบก อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สอง อายุราชการ หนึ่ง ปี หก เดือน ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนอนุบาลอุทุมพรพิสัย ระดับมัธยมศึกษา สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนกำแพง ระดับอุดมศึกษา สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีการศึกษาบัณฑิต สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ภาระหน้าที่การสอน ข้าพเจ้า สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หน้าที่พลเมือง คณิตศาสตร์ ศิลปะ ดนตรี กิจกรรมซ่อมเสริม และอื่นๆ งานที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง โครงการประชาสัมพันธ์ สอง โครงการสร้างภูมิคุ้มกันชีวิตจิตอาสา ลูกเสือต้านภัยยาเสพติด สาม โครงการกิจกรรมงดสูบบุหรี่โลก สี่ โครงการกิจกรรมวันไหว้ครู ห้า โครงการพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ หก กิจกรรมสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ เจ็ด โครงการกิจกรรมวันวชิราวุธ แปด โครงการโรงเรียนปลอดขยะ เก้า ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันจันทร์ ด้านที่ หนึ่ง ผลการปฏิบัติตน หนึ่งจุดหนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กริยาท่าทาง และการสื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน นักเรียน และผู้ปกครอง มีเจตคติเชิงบวกต่อประเทศชาติ ปฏิบัติตามกฎระเบียบที่เกี่ยวข้อง และปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด หนึ่งจุดสอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้า ปฏิบัติตนตามหลักศาสนาพุทธ ส่งเสริมสนับสนุนศาสนกิจของทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ เห็นความสำคัญและเข้าร่วมกิจกรรมกับทางชุมชนและประเทศชาติ มีจิตสาธารณะ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศอันได้แก่ ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ หนึ่งจุดสาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้า มีการพัฒนาความรู้เกี่ยวกับวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน มีความรักและเมตตากรุณาต่อศิษย์ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้เรียน ยึดมั่นในหลักการของประชาธิปไตย หนึ่งจุดสี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน การทำงาน การดำรงชีวิตของตนเอง เพื่อให้เป็นคนที่มีเหตุผล พอประมาณ และมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีในการใช้ชีวิต หนึ่งจุดห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ราชการเต็มเวลา ถ่ายทอดองค์ความรู้ ส่งเสริม สนับสนุนผู้เรียนเป็นประจำอยู่เสมอ ทุ่มเทเสียสละเวลาในการจัดการเรียนการสอนอย่างเต็มความสามารถ ให้ความรัก ความเมตตาต่อผู้เรียนทุกคนอย่างเท่าเทียม หนึ่งจุดหก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพครู มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาความรู้ในวิชาชีพของตนเอง ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้เรียน มีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างเคร่งครัด ด้านที่สอง ผลการปฏิบัติงาน สองจุดหนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีการจัดการเรียนรู้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้วิธีการสอนที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์ตรง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ วัด และประเมินผลตามสภาพจริงด้วยวิธีการที่หลากหลาย สองจุดสอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศห้องเรียนให้สะอาดและมีระเบียบอยู่เสมอ มีการดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยการเยี่ยมบ้านผู้เรียนรายบุคคล เพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์ผู้เรียน และจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน ฝึกให้ผู้เรียนเป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรมที่ดี สองจุดสาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองให้เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ พัฒนาทักษะในด้านต่างๆอย่างต่อเนื่องเป็นประจำอยู่เสมอ เพื่อนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับนำไปจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน อีกทั้งยังนำความรู้ที่ได้รับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนร่วมวิชาชีพครู สองจุดสี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าปฏิบัติการด้วยความรักความสามัคคี ทำงานเป็นทีม ร่วมมือร่วมใจกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อให้งานบรรลุตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ มีการแลกเปลี่ยนปัญหา แนวทางการแก้ปัญหากับเพื่อนร่วมงาน เพื่อสร้างเครือข่ายทางวิชาการให้มีความเข้มแข็ง สองจุดห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจในภาระงานของสถานศึกษา ปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถ มีความกระตือรือร้นในงานที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดี ตามหลักปฏิบัติของทางข้าราชการ เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ สองจุดหก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญในการเลือกใช้เทคโนโลยีนำมาจัดกระบวนการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์ใหม่ สร้างความสนใจให้แก่ผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ สร้างประสบการณ์ตรงให้แก่ผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ขอขอบพระคุณ ท่านคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่ง ครูผู้ช่วย ครั้งที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้าพเจ้า นายจีระวัฒน์ บรรเทิงไพบูลย์ ขอน้อมรับคำติชม เพื่อนำไปพัฒนางานในครั้งต่อๆไป ขอขอบคุณครับ